สวัสดีค่ะ วันนี้วันวันเสาร์ค่ะ แต่ว่ามาซ่อมมาหว่านซ่อมนะคะ หว่านปุ๋ยซ่อมนะคะ เพราะว่าตรงบางจุด หว่านไม่ทั่ว เลยให้เขาลงซ่อมอีกนะคะ มือใหม่หัดหว่าน จักหว่านเป็นไม่หว่านเป็นดอกดูเอาเด้อค่ะ <laughs> หว่านซ่อม หว่านซ่อมตรงปุ๋ยไม่โดน ตรงโดนก็จะสวยไปเลย ตรงงามก็งามตรง ตรงเหลืองคือตรงที่ไม่โดนปุ๋ยนะคะ ประมาณตรงประมาณว่าเดินชนกันเดิน เดินกลัวจะชนกัน กลัวจะหว่านซ้ำไปไปมาไม่โดนซ้ำวิ่งนี้สองสองงานนี้นะคะ เป็นขาวขาวเหลืองเหลืองอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ให้ดู ลูกชาวนาค่ะ ชาวนามือใหม่หัดหว่าน วันนี้หว่านปุ๋ย หว่านซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ริมคันแทนาไม่ค่อยโดน <laughs> หน้าตาเหมือนไม่ค่อยเต็มใจนะคะ คนหว่าน ฝึกไว้ค่ะ ปีหน้าจะได้สบาย ให้ชมบรรยากาศนะคะ มองเห็นรถในถนนเลยนะคะ รถในถนนวันนี้วันเสาร์รถวิ่งมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามฝากรับชมด้วยนะคะ ช่องบุรินทร์ ฟาร์มค่ะ